ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นไทยเราจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับ สาม กลยุทธ์เด็ด ๆ ที่คัดมาจากผู้เชี่ยวชาญเลย ที่จะช่วยให้เราพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ครับ เอาละครับคำถามสำคัญเลย ตลาดหุ้นไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย มันยังน่าลงทุนอยู่ไหม จุดเริ่มต้นของคำตอบเนี่ยนะครับ ก็คือการไปดูว่าภาพรวมที่นักวิเคราะห์เขามองกัน เป็นยังไง คือทางหลักทรัพย์ทิสโก้เนี่ยเขาให้มุมมองว่าตลาดมันมีทั้ง upside และ downside ที่ค่อนข้างจำกัด พูดง่ายๆก็คือมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบที่มันคันคานกันอยู่ ภาพรวมก็เลยอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก และคำถามก็คืออ้าวแล้วในตลาดแบบนี้เราจะไปหาโอกาสสร้างผลตอบแทนจากตรงไหนได้ล่ะ เขาให้เป้าดัชนี Set Index ไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด จุดครับ ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนมุมมองที่ว่าตลาดอาจจะได้ไม่ได้พุ่งขึ้นไปแบบร้อนแรง แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีปัจจัยดีๆ มาคอยค้ำไว้ไม่ให้ลงแรงเหมือนกันนะครับ เป็นการมองแบบสมดุลดุลนะครับ เอาละครับ เพื่อที่จะรับมือกับตลาดที่อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแบบนี้ วันนี้เราจะมาดู สาม กลยุทธ์การลงทุนที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งคัดมาจากบทวิเคราะห์ชั้นนำกันเลยครับ ทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้ตลาดถูกมองว่าน่าจะอยู่ในภาวะที่มันสมดุลสมดุลแบบนี้ เรามาดูเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่าครับ มันเหมือนกับการชักเย่อกันเลยครับ ระหว่าง สอง ปัจจัยใหญ่ ๆ ฝั่งที่ดึงลงเนี่ยก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงหน่อย แต่อีกฝั่งที่ดึงขึ้นไว้ก็คือมูลค่าของหุ้นไทยเองนี่แหละครับ ที่มันลงมา สาม ปีซ้อนแล้ว จนเรียกได้ว่าราคาถูกมากๆ และน่าสนใจสุดๆ เลย มาดูกลยุทธ์แรกกันเลยครับ นั่นก็คือการทยอยสะสมหุ้นปันผล หรือที่เราเรียกว่า ดี ซี เอ สายตั้งรับ ซึ่งเป็นแนวทางที่เหมาะมากๆกับตลาดที่ไม่ค่อยผันผวนแบบนี้แหละครับ คือหัวใจหลักของกลยุทธ์นี้เลยนะ มันคือการทยอยสะสมไปเรื่อยๆครับ ที่เราเรียกกันติดปากว่า ดี ซี เอ แล้วทำไมต้องเป็นหุ้นปันผลสูงล่ะ ก็เพราะว่ามันจะช่วยสร้างกระแสเงินสดให้เราได้เรื่อยๆไงครับ ระหว่างที่เรารอให้มูลค่าของหุ้นมันเติบโตขึ้นไป ลองดูในตารางสิครับ หุ้นที่เขาคัดมาเนี่ย โอ้โห อัตราเงินปันผลที่คาดการณ์เนี่ยสูงมากๆเลยนะ มีตั้งแต่ หกเปอร์เซ็นต์กว่าๆไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเราได้ ถึงแม้ว่าราคาหุ้นมันอาจจะไม่ได้ขยับขึ้นไปไหนมากก็ตาม ไปต่อกันที่กลยุทธ์ที่ สอง เลยครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองกันหน่อย จากสายตั้งรับมาเป็นสายมองหาโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญ และนั่นก็คือแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงนั่นเองครับ คือหลักการมันง่ายๆเลยครับ เพราะภาพใหญ่คือดอกเบี้ยมันกำลังจะลดลงใช่ไหมครับ ต้นทุนการเงินของบริษัทต่างๆ มันก็จะถูกลงไปด้วย ในขณะเดียวกันคนทั่วไปก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้น ซึ่งสองอย่างนี้แหละครับ มันจะส่งผลดีโดยตรงเลยกับหุ้นในบางกลุ่มอุตสาหกรรม จากตัวอย่างหุ้นที่เขาให้มาเนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยครับว่าแค่ปัจจัยเรื่องดอกเบี้ยขาลงเรื่องเดียวเนี่ยนะมันสามารถส่งผลบวกไปได้กว้างมากๆครับครอบคลุมธุรกิจหลากหลายกลุ่มเลยตั้งแต่การเงินอสังหาค้าปลีกไปจนถึงรับเหมาก่อสร้างเลยทีเดียวครับ เอาละครับ มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายกันแล้ว กลยุทธ์นี้เราจะมองภาพให้มันไกลออกไปอีกครับ ข้ามปัจจัยระยะสั้นๆ ไปเลย แล้วไปโฟกัสกันที่ Mega Trends หรือก็คือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลกครั้งใหญ่ ที่จะส่งผลกระทบไปอีกนานในระยะยาวครับ ซึ่งทางหลักทรัพย์กสิกรไทยเขาก็ได้ชี้ให้เห็น สาม เมกะเทรนด์สำคัญสำคัญๆที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอนาคตเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการย้ายฐานการผลิต การฟื้นตัวของการท่องเที่ยว แล้วก็กระแสของ เอ ไอ ที่มาแรงมากๆครับ ไอเดียของกลยุทธ์นี้ก็คือ เราต้องหาบริษัทที่จะสามารถโต้คลื่นลูกใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้ครับ อย่างอมตะที่ได้ประโยชน์เต็มๆจากเทรนด์การย้ายฐานการผลิต หรือ อี อาร์ ดับเบิลยู ที่รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นทั้ง สาม กลยุทธ์การลงทุนที่แตกต่างกันไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วกลยุทธ์ไหนล่ะ ที่จะเหมาะกับสไตล์ของแต่ละคน เรามาสรุปภาพรวมกันอีกทีดีกว่าครับ จะเห็นว่าแต่ละกลยุทธ์เนี่ยมันก็มีจุดเด่น แล้วก็เหมาะกับนักลงทุนคนละสไตล์กันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางแรก ดี ซี เอ หุ้นปันผลสำหรับสายที่เน้นความมั่นคงอยากได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอ หรือแนวทางที่ สอง ที่เน้นการจับจังหวะวัฏจักรเศรษฐกิจ ไปจนถึงแนวทางสุดท้ายที่มองหาการเติบโตสูงๆในระยะยาวจากเมกะเทรนด์ครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันคงไม่มีกลยุทธ์ไหนที่เรียกได้ว่าดีที่สุดสำหรับทุกคน เพราะคำตอบที่ดีที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคน และที่สำคัญคือต้องตรงกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้มากที่สุด นั่นแหละครับคือคำตอบ